ชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ เก้า ตุลาคมนะฮะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็ตัว ที ที ดับเบิลยู นะครับน้ำประปาไทยนะครับ ก็เป็นเรื่องของคาดการณ์ผลประกอบการในไตรมาส สาม นะครับ คาดว่ากำไรเนี่ยจะลดลงประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เทียบ year on year นะครับ มาอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ ล้านนะครับ อันนี้ก็จากต้นทุนค่าไฟฟ้าที่สูงขึ้นการจ่ายภาษี แล้วก็ไม่มีภาษีคืนเหมือนปีก่อนนะครับ ทีนี้ถ้ามาดูในเรื่องของรายได้เนี่ยเราจะพบว่ารายได้เนี่ยน่าจะโตได้สักประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เนื่องจากปริมาณการขายน้ำประปาเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์เทียบ year on year นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการปรับขึ้นราคาค่าน้ำนะครับ ที่จะขึ้นประจำทุกปีนะฮะก็เลยทำให้รายได้โตมากกว่าตัวปริมาณการขายนะครับ โดยตัวน้ำประปาปทุมหรือ พี ที ดับเบิลยู เนี่ย ปรับตัวลงเล็กน้อย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ สาเหตุก็เนื่องจาก capacity ที่ใกล้เต็มนะฮะก็เลยไม่สามารถจะเพิ่ม การเติบโตได้นะครับ ในส่วนของน้ำประปาไทยเองเนี่ยเติบโตสักประมาณ สองเปอร์เซ็นต์นะครับ สาเหตุก็เนื่องมาจากมีการชะลอตัวของภาคการส่งออกอาหารนะครับ ที่เป็นลูกค้าหลักนะครับในพื้นที่นะครับ มีตัวบางปะอินนะครับที่โตดีสุดถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะฮะเพราะเนื่องจากมีโครงการโรงไฟฟ้าบางปะอินโคเจเนเรชั่นนะครับ ซึ่งเป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายไฟฟ้านะครับ ได้เริ่มมีการซื้อขายไฟฟ้าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ ก็เลยทำให้ความต้องการใช้น้ำในนิคมบางปะอินเนี่ยเพิ่มขึ้นราว สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ ต้นทุนเนี่ยเพิ่มจะยังคงเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่สูงกว่ารายได้นะครับ สาเหตุหลักก็คือยังเป็นในเรื่องของค่าไฟนะครับ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นตามค่า S ค่า เอฟ ที นะครับ ตัวรายได้อื่นก็จะปรับตัวลดลงนะครับ เนื่องจากในปีที่แล้วเนี่ยมีการรับคืนภาษีของตัวปทุมเข้ามา หกสิบสอง ล้านบาทนะครับ ซึ่งปีนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ส่วนแบ่งกำไรจาก ซี เค พี นะครับ ไตรมาส สอง ที่ขาดทุนนะครับ ไตรมาสนี้เนี่ยคาดว่าจะบันทึกกลับมาเป็นบวกได้นะฮะ เนื่องจากตัว ซี เค พี เองเนี่ยจะรับรู้โครงการของตัวบางปะอินโคเจเนเรชั่นนะฮะที่ถือหุ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าเทียบ year on year มีแนวโน้มที่จะมีส่วนแบ่งกำไรจาก ซี เค พี ลดลงนะฮะ เนื่องจากมองว่ามีโอกาสที่จะขาดมีขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาเนื่องจากเงินบาทที่อ่อนค่าลงนะครับ ภาษีจ่ายเนี่ยก็ยังคงเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่สูงนะฮะประมาณสัก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนื่องจากว่าส่วนงานการผลิต สามจุดสอง แสนลูกบาศก์เมตรแรกเนี่ยหมดสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบ กรกฎาคม ห้าห้า นะครับ เพราะฉะนั้นใน ไตรมาสนี้เนี่ยก็ยังต้องรับรู้อีกประมาณเดือนครึ่งนะฮะที่สูงกว่าปกตินะครับ ในส่วนของการดำเนินงานอื่นๆนะครับตามที่เคยแจ้งว่าเขาจะได้รับความช่วยเหลือนะครับจาก บี โอ ไอ ที่อนุมัติการช่วยเหลือน้ำท่วมเพื่อฟื้นฟูการลงทุนนะครับในพื้นที่อยุธยาปทุมธานีนะครับที่จะสามารถลดหย่อนภาษีได้เนี่ยราว หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท อันนี้ยังไม่มีข้อสรุปนะฮะว่าจะลดหย่อนได้ทันทีหรือไม่นะฮะหรือต้องทยอย ลดหย่อนไปเรื่อยๆจนกว่าโครงการจะเสร็จนะครับการประมูลโรงไฟฟ้าขยะเลื่อนออกไปนะฮะเนื่องจาก ที โอ อาร์ ของเทศบาลเนี่ยยังไม่ออกนะครับ ส่วนตัว พี ที ดับเบิลยู การในเรื่องของ การเพิ่มกำลังการผลิตณตอนนี้ก็ยังคงรอการอนุมัติจาก การประปาภูมิภาคอยู่นะครับตัว ที ที ดับเบิลยู นะครับมีความชัดเจนมากที่สุดก็คือจะเพิ่มกำลังการผลิตอีก หนึ่งแสน ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับแล้วก็ยังสามารถ debottleneck ได้อีก สองแสน ลูกบาศก์เมตรในอนาคตนะครับงบลงทุนเนี่ย สองพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับใช้เวลาก่อสร้างสองปีเพราะฉะนั้นกำลังการผลิตใหม่ถึงจะเข้ามานะครับ ในปีห้าหกเนี่ยเรายังคงประมาณการตัวกำไรไว้ที่เดิมนะครับโดยยังไม่ได้รวมในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของ บี โอ ไอ ในเรื่องของการฟื้นฟูน้ำท่วมนะครับส่วนในปี ห้าเจ็ดเองเนี่ยเรามองปริมาณการขายเนี่ยน่าจะโตสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวกำไรเนี่ยออกมาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสิบหก ล้านนะครับถ้าเทียบกับปีห้าหกก็จะลดลงนะฮะเนื่องจากว่าในปีห้าหกเนี่ยมีภาษีคืนเข้ามาสามร้อยสี่สิบเจ็ดล้านนะครับซึ่งปีห้าเจ็ดเนี่ยก็จะไม่มีก้อนนี้เข้ามานะครับเราประเมินบนวิธี sum of the parts นะครับราคาพื้นฐานปีห้าเจ็ดเนี่ยจะอยู่ที่สิบสองบาทนะครับก็ปรับคำแนะนำขึ้นนะครับจากทยอยซื้อมาเป็นซื้อนะครับแล้ววันนี้มี warrant เข้ามาใหม่หนึ่งตัวนะครับก็คือตัว ที ดับเบิลยู แซด วอ สอง นะครับตัวนี้เนี่ยให้สิทธิ์กับผู้ถือหุ้นเดิมนะครับ เอ่อ เอ็กซ์ ดับเบิลยู ไปเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมครับในสัดส่วนเจ็ดหุ้นเดิมต่อสามใบสำคัญแสดงสิทธิ์นะครับไม่คิดมูลค่านะครับจำนวนที่จะเข้าเนี่ยก็คือประมาณ หนึ่งพันยี่สิบเก้า ล้านหน่วยนะครับอัตราการใช้สิทธิ์ก็คือหนึ่งใบสำคัญแสดงสิทธิ์ต่อหนึ่งหุ้นสามัญที่สี่สิบสตางค์นะครับอายุเนี่ยแค่เพียงหนึ่งปีนะครับเพราะฉะนั้นการใช้สิทธิ์ก็จะใช้แค่ครั้งเดียวตอนหมดอายุก็คือเมื่อสิบสองกันยาห้าเจ็ดนะครับหากดูในเรื่องของการประเมินมูลค่านะครับหากประเมินมูลค่าที่แท้จริงหรือ intrinsic value เนี่ยตัว ที ดับเบิลยู แซด วอ สอง ไม่มีมูลค่านะฮะเนื่องจากว่าตัวแม่เนี่ยปิดอยู่ที่สามสิบเก้าสตางค์นะฮะในขณะที่ราคาใช้สิทธิ์อยู่ที่สี่สิบสตางค์นะครับแต่หากประเมินด้วยวิธี Black-Scholes Model นะครับ เอ่อ volatility ที่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ risk free rate ที่ สองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อตัวณราคาปิดของตัวแม่ที่ ศูนย์จุดสามเก้า บาท เอ่อสามสิบเก้า สตางค์นะครับตัว ที ดับเบิลยู แซด เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบสอง สตางค์นะครับ
ค่ะก็มีอัปเดตนะคะในเรื่องของราคาเนื้อสัตว์นะคะใน quarter สามเองเนี่ย เฉลี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของกุ้งเนี่ยแยกเป็นสินค้าเนี่ยจะเห็นว่าตัวกุ้งเองเนี่ยเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยจะถือว่าเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะคะ ทั้ง Q on Q Year on Year นะคะ ก็เป็นผลจากในเรื่องของ อี เอ็ม เอส ที่เกิดขึ้นนะคะ เอ่อตอนนี้เนี่ยราคากุ้งที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมองไม่ได้ส่งผลดีต่อผู้ประกอบการอย่าง เอ่อ ซี พี เอฟ C Fresh แล้วก็ ที ยู เอฟ นะคะที่ทำธุรกิจดังกล่าวนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่ง ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือการสามารถปรับราคาขายได้ตามต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ทั้งหมดเนี่ยก็คงไม่สามารถผลักได้ทั้งหมดนะคะ แต่ทำให้คาดว่าในผลประกอบการธุรกิจกุ้งเนี่ยยังได้รับผลกระทบอยู่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยน่าจะเห็นการฟื้นตัวดีขึ้นจากการปรับราคานะคะ ส่วนไก่กับหมูเนี่ยก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากเยียนเยียนะคะ ก็คือเพิ่มขึ้นประมาณมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่จะเห็นในเรื่องของไก่เองเนี่ยที่จะเห็นราคาในเดือนสุดท้ายของ quarter สามเนี่ยมีการปรับลดลงนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นผลจากภาวะฝนตกนะคะ แล้วก็ปริมาณการเลี้ยงที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ในช่วงประมาณกันยาเนี่ยก็เริ่มใกล้สู่เทศกาลกินเจนะคะ ก็ทำให้ตัวราคาเองเนี่ยน่าจะอ่อนตัวลงนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยตัวที่จะได้อานิสงส์นะคะในเรื่องของราคาไก่ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือ ซี พี เอฟ กับ จี เอฟ พี ที นะคะ ส่วนหมูเนี่ย ซี พี เอฟ น่าจะได้ประโยชน์มากสุดนะคะ เพราะเป็นธุรกิจบริษัทเดียวที่ทำตัวหมูนะคะ ส่วนทูน่าเองเนี่ย คิว คิว เนี่ยราคาก็ยังลดลงนะคะ ประมาณสัก สิบสี่ เอ่อ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยในส่วนของตัว quarter สามเนี่ยเฉลี่ยที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด เหรียญนะคะ เหรียญต่อตันนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่มองก็คือในเรื่องของความผันผวนของราคาเนี่ยก็ไม่มากอย่างช่วงในครึ่งปีแรกนะคะ ทำให้คาดว่ากลุ่ม โอ อี เอ็ม เนี่ยจะเริ่มกลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็รวมถึงการเข้าสู่ฤดูขายในกลุ่มดังกล่าวนะคะ ตัวธุรกิจทูน่าเองเนี่ยผลประกอบการน่าจะเห็นการฟื้นตัวเช่นกันนะคะ สำหรับตัวกลุ่ม ในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับอาหารที่เมื่อสักครู่ที่กล่าวมาเนี่ยมองว่าผลราคาหุ้นเนี่ยก็ปรับลงมาค่อนข้างมากนะคะ สะท้อนในเรื่องของผลประกอบการที่อ่อนแอในครึ่งปีแรกนะคะ แต่คาดว่าจะเห็นการฟื้นตัวในครึ่งปีหลังนะคะ จากราคาขายที่ที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ประมาณการขายนะคะ จากในช่วงส่งออกนะคะ แนะนำลงทุนมากกว่าปกตินะคะ top pick ในกลุ่มนี้เนี่ยมองก็คือในเรื่องของ เจ พี ที นะคะ คาดว่าในเรื่องของ น่าจะเป็นบริษัทเดียวที่ได้อานิสงส์จากในเรื่องของราคา ขายที่ฟื้นตัวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของผลประกอบการเนี่ยจะน่าจะโดดเด่นที่สุดในกลุ่มนะคะ เอ่อ เมื่อวานนี้นะคะมีเพิ่มเติมในเรื่องของ เอ ไอ ที นะคะ มีประกาศเพิ่มทุนนะคะ ให้กับผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยอัตราส่วนก็คือ หนึ่ง หุ้นเดิมต่อ สอง หุ้นใหม่นะคะ ราคาก็คือจะเสนอขาย ห้า บาทนะคะ ก็เพิ่มทุน เอ่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านหุ้นนะคะ จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ อาร์ ในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายนนะคะ ถามว่าเอ่อจะก็กระทบกับ valuation ในเรื่องของราคานะคะ แต่น่าจะเป็นปีหน้ามากกว่านะคะ เพราะว่าเอ่อกว่าจะใช้สิทธิ์เนี่ยน่าจะเป็นประมาณปลายประมาณธันวานะคะ ก็เลยอาจจะ dilute เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในปีหน้ามากกว่านะคะสิ่งที่การเพิ่มทุนครั้งนี้เนี่ยต้องณวันนี้เนี่ยก็คงยังไม่มีแค่แค่บอกว่าวัตถุประสงค์การเพิ่มทุนเนี่ยก็เพื่อไปขยายการลงทุนในต่างประเทศนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทางฝ่ายคาดไว้ที่ว่าก็คือว่าคงน่าจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการลงทุนในต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะที่พม่านะคะ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ทาง เอ ไอ ที ร่วมกับ Loxley นะคะ ที่จะเข้าไปประมูลในเรื่องของตัวโทรคมนาคม หรือว่าในเรื่องของพวกการลงทุนในเรื่องของไฟฟ้าที่พม่านะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในณเบื้องต้นเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ว่าแผนการลงทุนจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็มองว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นน่าจะชัดเจนก็คือน่าจะเห็นอะไรที่ คืบหน้ามากขึ้นนะคะ ราคาพื้นฐานเดิมของตัว เอ ไอ ที เนี่ยก็คืออยู่ที่ เก้าสิบสอง บาทนะคะ ก็มี upside อยู่ประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็แนะนำแค่ Trading Buy สำหรับตัวนี้นะคะ รวมถึงตัว Loxley นะคะ ก็น่าจะได้ในส่งจากตัวความคืบหน้าที่เกิดขึ้นเช่นกันนะคะ
วันนี้จะมีหุ้นเข้าใหม่หนึ่งตัวนะครับ คือไทยรีประกันชีวิตนะครับ ใช้ตัวย่อ ที เอช อาร์ อี แอล นะครับ ประกอบธุรกิจประกันภัยต่อด้านประกันชีวิตทุกประเภทนะครับ โดยเบี้ยประกันภัยรับส่วนหนึ่งนะครับ จะถูกกันไว้เป็นเงินสำรองประกันชีวิตนะครับ และดำเนินการบริหารเงินสำรองประกันชีวิตส่วนนี้นะครับนำไปลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนให้ครอบคลุมภาระที่จะเกิดขึ้นนะครับ หุ้นที่เสนอขายนะครับ สองร้อยเก้าสิบห้า ล้านหุ้นนะครับ เป็นหุ้น เก่าที่ทางไทยรีประกันภัย นะครับ เอ่อสองร้อยแปดสิบห้า ล้านหุ้นนะครับ แล้วก็เป็นหุ้นออกใหม่แค่ สิบ ล้านหุ้นนะครับ โดยจะจัดสรรให้กับ ผู้ถือหุ้นสามัญของ ที เอช อาร์ อี นะครับ หนึ่งร้อย สิบ ล้านหุ้นนะครับ บุคคลทั่วไป ยี่สิบ ล้านหุ้น นักลงทุนสถาบัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านหุ้น และผู้มีอุปการะคุณนะครับ เจ็ด ล้านหุ้นนะครับ ราคาพาที่ หนึ่ง บาทนะครับ ราคาเสนอขาย เก้าบาทห้าสิบ นะครับ โดยมีผู้รับประกันการจัดจำหน่ายนะครับ คือเอ่อ หลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ แล้วก็มีวัตถุประสงค์นะครับ คือ เงินที่ได้ ในการเพิ่มทุนครั้งนี้นะครับ ประมาณ เก้าสิบห้า ล้านบาทนะครับ จะนำไปใช้เสริมสร้างความแข็งแกร่งของเงินกองทุนนะครับ ให้เป็นไปตามเกณฑ์การดำรงเงินกองทุนตามระดับความเสี่ยงนะครับ และรองรับการขยายตัวในอนาคตนะครับ โดยผลประกอบการ หก เดือนที่ผ่านมานะครับ สิ้นสุดนะ สามสิบ มิถุนายนนะครับ บริษัทมีได้รายได้รวมนะครับ หกร้อยสี่สิบสาม ล้านนะครับ เทียบกับ สี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทในช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ คิดเป็นอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบเก้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยรายได้หลักของบริษัทมาจากเบี้ยประกันภัยรับสุทธินะครับ ซึ่งการเพิ่มขึ้นของรายได้รวมก็มีสาเหตุหลักมาจากการเพิ่มขึ้นของเบี้ยประกันภัยรับสุทธิเช่นเดียวกัน ตลอดจนการเพิ่มขึ้นของรายได้จากการลงทุนสุทธินะครับ ใน หก เดือนแรกนะครับ มีอัตราส่วนค่าใช้จ่ายดำเนินงานนะครับ ร้อยละ สามจุดเก้าแปด นะครับ เทียบกับ สามจุดเจ็ดหก ในช่วงเดียวกันของปี ห้าห้า นะครับ อัตราส่วนค่าใช้จ่ายดำเนินงานสุทธินะครับ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากเพิ่มขึ้นการเพิ่มขึ้นของพนักงานนะครับ บริษัทมีควบคุมนโยบายควบคุมค่าใช้จ่ายให้ไม่เกินร้อยละห้าของเบี้ยประกันภัยรับสุทธินะครับ และไม่สูงไปกว่าค่าเฉลี่ยของค่าใช้จ่ายดำเนินงานของธุรกิจประกันชีวิต บริษัทมีกำไรสุทธินะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านนะครับ เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ ที่มีกำไร หนึ่งร้อยสิบหก ล้านนะครับ คิดเป็นอัตรากำไรสุทธินะครับ ที่ ยี่สิบแปดจุดหก นะครับ และร้อยละยี่สิบสามจุดสี่ ตามลำดับนะครับ อัตรากำไรสุทธิที่เพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากค่าใช้จ่ายและประกันภัยของบริษัทที่ลดลง
อมตะนะครับเมื่อวานมีข่าว ก็มีน้ำท่วมเข้าไปที่ อุตสาหกรรมอมตะนครนะครับก็อยู่ในโซนเก้าโซนสิบเนี่ยครับแต่ว่าก็ท่วมไม่เยอะนะครับไม่ได้ว่าเข้าไปข้างในเยอะสูงประมาณสิบห้าเซนติเมตรนะครับในระยะทางสองร้อยเมตร แต่ว่าในเรื่องโรงงานในนิคมยังทำการได้อยู่นะครับตอนนี้กนอ.เนี่ยดำเนินการเตรียมแผน ตอบโต้ภาวะฉุกเฉินนะครับในการบริหารจัดการภาวะวิกฤตนะครับซึ่งคิดว่าถ้าไม่มีฝนตกหนักแล้วก็เพิ่มเติมเนี่ยคิดว่ายังไม่ท่วมเยอะกว่านี้นะครับผลกระทบไม่มากแต่ว่าถ้ามีเหตุน้ำท่วมมากขึ้นเนี่ยจนต้องระงับการดำเนินงานของโรงงานในนิคมเนี่ยจะส่งผลให้ กระทบต่อยอดขายเพราะตอนนี้ยอดขายก็แย่อยู่แล้วนะครับทั้งปีเนี่ยมองไว้ สามพัน ไร่นะครับตอนนี้ยังขายได้อยู่หกร้อยสิบเอ็ดไร่ซึ่ง valuation ของเราเนี่ยอาจจะมีดาวไซด์นะครับจึงแนะนำทยอยขายสำหรับราคาพื้นฐานสิบเจ็ดบาทนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณ